บรรยากาศดีๆแบบนี้ มันเหมาะสำหรับการเล่นสนุกจริงๆเลย เอ้ยเพื่อนมันเล่นสนุกยังไงวะ มันต้องแบบกดค้างใช่ไหม แล้วก็ ฮะอาวุธร้ายแรง มึงพกอาวุธทำไมฮะ เชี่ยจะหยิบอาวุธใช่ไหมคิดว่ากูไม่รู้ตัวนะไอ้สัตว์หลบไปไอ้น้องที่จะเดินทางไปด้วยความเร็วแสง ดีเจเล่นเพลงไม่มันเจอกูแทงเฮียเฮียเฮียเล้าใจ เล้าใจแก้วมาฟันฉลามมาดิอืมกูได้พลังพลังแบบสิ่งที่เรียกว่ากำมนุษย์ยูกด อาร์ เพื่อใช้ shockwave ฟันรถหน้าตายหมดเลย เฮียเอ้ยกูแตกเบสบอลพิฆาตแล้วต้องซ้ำมันต้องซ้ำมึงกูไม่แคร์แล้วมึงจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแก้วพิเศษเม็ดกาแฟ ทุบซ้ำศพอยู่นั่นแหละใครเขาสอนให้มึงซ้ำศพฮะ ยอมตายกันอีกผายแล้วตำรวจกำลังทำร้ายประชาชน เอาเป็นว่ากูไม่ยุ่งกับตำรวจดีกว่าทำไมแถวนี้มันน่ากลัวจังวะ อ้าวอ้าววัดกูแค่เดินผิดพวกมึงใส่กันเลยเหรอแล้วนี่อะไรของมึงเนี่ยมีปัญหาอะไรกับกูตำรวจฮะเก่งมากเลยใช่ไหมหาอาวุธอาวุธอาวุธอะไรดีวะกระทะบาบาจีเอาโล่มาให้กูได้โล่แล้วหาอาวุธดีกว่านี่แหละโคตร combo สปาร์ต้ากันเลยเชี่ย เชี่ยเอ้ย กูอยู่ในคุกมานานเกินพอแล้วฝูงชนอย่างนี้แหละเจอกูแน่ พอกันทีกูไม่ทนแล้วไอ้เชี่ยเป็นคนชั่วไม่ชอบกูเป็นคนเลวเลยแล้วกันจะเกมเดือดๆไอ้เชี่ยชีเปลือยไอ้เชี่ยเนื้อวันพีชเออมึงเอาของมึงคืนไปเลยไอ้สัตว์กูไม่ทนแล้วนะไอ้สัตว์วันพันเข้าสิงกู เฮีย ไปเย้าขนาดนั้นเลยหายละเริ่มงงกูทำให้เพื่อนกูผิดหวังนี่ไงกูไม่มีเพื่อนอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยเพื่อนกูแตก ช่างแม่งกูซิว่ามึงจะเก่งขนาดไหนวันแห่งการพิพากษามาถึงแล้วไอ้สัตว์กูมีโล่โอ้โหโล่กูแตกรู้จักฟันฉลามไหมไอ้สัตว์ ยุคโจรสลัดไหนดูซิว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างมีพั่วพั่วไงเชี่ยที่มันไม่มีปืนหรือไงว่าปืนอยู่ไหนวะโจรสลัดมันต้องมีปืนสิว่าของมันคู่กันอยู่กันตรงมุมอย่างนี้เจอกูแน่เละเป็นขี้เลยสัตว์เดี๋ยวกูฆ่าด้วยเนสกาแฟเลยสัตว์ตาวกฆ่าเออโจรสลัดขี้อะไรของมึงฮะไม้พายเอาแก้วมึงมาอืมอืมนี่คือแก้วที่มึงกินไงไอ้สัตว์เฮ้ยชี้อะไรของมึงอะไรอะไรฮึสัตว์ลงไปเฮ้ยนี่กูกูทำให้ยุคโจรสลัดปนเป็นไปด้วยเลือดนี่สินะสิ่งที่เรียกว่าโจรสลัดเออไอ้สัตว์เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันโจรสลัดหนวดดำที่ความแข็งแกร่งที่แท้จริงงานนี้กูเจอ final boss แล้วได้เลยบอสใช่ไหมมา หนึ่งหนึ่งกับกูมาที่ตรงนี้นัวขอแจมด้วยอืมอืมเอาไม้พายตีไอ้เชี่ยมันไม่ตายทำไมมึงยังไม่ตายทำไมยังไม่ตายไอ้สัสเหี้ยอะไรมึงไรอีดอกต้นตีนกาลาโลกไม่รู้สิแล้วว่ากูแม่งเหนือมนุษย์โอ้โหเชี่ยโกสไรเดอร์กูไม่เข้าใจว่ามึงเป็นโจรสลัดด้วยกันทำไมมึงต้องฆ่ากันด้วยวะกูเก็บ stack ในการพร้อมที่จะไปสู้กับไอ้เชี่ยนั่นดูซิว่ามึงจะเก่งขนาดไหนกันเชียวว่ารอบนี้เนี่ยโจรสลัด โจรสลัดเอาเชี่ยเอาจากข้างหลังแม่งเลย อืมต่อยไม่เข้าใช่ไหม มึงเก่งมากเลยไม่ใช่ไงหืม หืมเฮีย เฮีย นี่เหรอบอสโจรสลัดมันก็ได้แค่นั้นแหละเจอพลังพวกเหนือมนุษย์กูเข้าไปกลายเป็นปุ๋ยกันทุกคนเฮ้ยมึงตรงไหนกันวะกูแม่งเออโอ้มาดิสโก้กันในบาร์กันดีกว่าโยสเต็ปกันหน่อยเว้ย แล้วทำไมกูไม่เห็นเต้นได้เลยวะที่ดีเจดีเจนุ้ยขอเพลงแบบตึงๆกว่านี้ไม่ได้เหรอดาวกระจาย ไอ้สัตว์ดีเจกูแห้งเลยบาร์เดอร์ขอดีๆหน่อยโอ้โหกูแค่ยืมอาวุธมึงนิดเดียวมึงเอาเป็นหัวไงไอ้สัตว์กลายเป็นปุ๋ยไปซะนี่กูอยู่ตรงมุมอับอยู่ตรงมุมอับไอ้สัตว์โอ้โหเตะทีหัวหลุดเลย ยืนทำเฮียอะไรนี่อะไรวะเนี่ยไม่รู้เอามาก่อนแล้วกันอาวุธสุดร้ายแรง เอาเชี่ยเจ้าของไม่ยังไม่ตายเลยเหรอเนี่ยเชี่ยพวกเชี่ยนี่ก็เต้นไม่รู้อีหนุ่ยเน่เลยฟัดรถอ่ะทุกคนลุมมาที่กูอะไรกันวะเนี่ยวิ่งหาเผื่อเจออาวุธดีๆขออาวุธหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวกูมาคืนมาดิมามาเลยมากันให้หมด ลุกขึ้นมาทำที่อะไรอ่ะอืมเอาเก้าอี้มา ที่เก้าอี้โคตรกระจอกเลยนี่มันเฮียอะไรคาตานะเฮียเอ้ยโอ้ยเฮียไม่มีผลไอ้เฮียนี่บอสแน่เลยบอสเหรอไอสัตว์บอสอืมเฮียโคตรแข็งเลยหาแล้วเนี่ย ต้องมีวิธีฆ่าบอสมันสิวะเจอกูแน่ด้วยไม้แบตที่แข็งแกร่งที่สุดของกูทุบหัวแบะมึงมาเลยเอาเฮียไม่ใช่ตรงนี้เหรอวะนี่ไงไม่ใช่ก็ช่างแม่งไหนๆก็เข้ามาแล้ว ตามกูมาทำเฮียอะไรกูจะเข้าห้องน้ำเฮียเฮียแล้วพวกมึงมาจากไหนกันเนี่ยเฮ้ยกูแค่จะเข้าห้องน้ำไปใจกูต้องเก็บพลังงานจนกว่าจะได้สิ่งที่เรียกว่า Berserker เพื่อเป็นการสู้กับบอสได้นี่น่าจะเป็นพลังสิ่งเดียวที่ทำให้กูสู้กับมันได้นี่มาเชโตเจอมาเชโตกูอืมเฮียเอ้ยคลิปนี้เหลืองแน่นอนกูเชื่อเลยเฮียกูต้องการพลังพลังต้องฆ่าเยอะกว่านี้เพื่อเป็นการใช้พลังได้ไอ้เฮียแต่งตัวอย่างกับบาทหลวงบาทหลวงแม่งมาอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ยรู้จักศีลธรรมไหมไอ้สัตว์ โอ๊ย ต่อยกูเหรอไอ้สัตว์ อ่าได้แล้วสินะ พลังเอ้ยก็ได้พลังมาแล้วแล้วกูต้องไปทางไหนวะเนี่ยอันนี้ทางขึ้นไปอันนี้ไปห้องน้ำนี่ไงเอาล่ะดูซิพวกมึงจะเก่งกันได้ขนาดไหนกันเชียวพอกันทีเมื่อกี้มึงทำอะไรกูไว้มึงจะหยิบซามูไรใช่ไหมฝันไปเลยโอ้โหหลังแบะกูต่อยหลังหักกูต่อยหลังอีกทีตามด้วยนะนี่ไงไอ้สัตว์บอสเหรอบอสก็สู้พระเจ้าไม่ได้หรอกนะต้นตีนที่รักโลกแล้วก็คาตานะมันก็เป็นของกู มากลายปุ๋ยไปซะอาวุธของบอสพวกมึงอะมาเลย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 เฮียอาวุธสุดร้ายกาจมันมาแล้วดีเจเลิกเล่นได้แล้วไอสัตว์เขาสู้กันอยู่ทีมทีมไอสัตว์เอ้ย โถเฮ้ยไอ้นี่มาแล้วเว้ยไอ้นี่มันจะเอากูละอืมจะเอาใช่ไหมอาวุธของมึงเป็นของกูแล้วไอสัตว์แล้วอาวุธเฮียนี่มันโคตรแรงเจ้าของแม่งไม่ตายสักทีนี่มึงเป็นอีกหนึ่งบอสปะเนี่ยฮะไอสัตว์โอเคอย่างนี้ไม่น่ารอดแล้วล่ะเฮียกูเราจะชนะเกมนี้ เฮ้ยหวีขอหวีหน่อยอืมมาดิ อืมอืมเหลือสามคนสุดท้ายแก๊งสามคนสุดท้ายสามหนุ่มสามหนุ่มหัวแอฟโรแล้วก็เหลือหนึ่งหนึ่งกูกับมึงแล้วสินะมีอะไรจะสั่งเสียไหมอืมอืมหมัดมวยหมัดมวยหมัดมวยโอ้ยงั้นก็แลกหมัดกันไปเลยมาดิต่อยมา ฮึฮึฮึ สภาพทุกคนกลายเป็นปุ๋ยกันหมด นี่คือสิ่งที่กูทำได้สินะ กูแม่งโคตรเหนือมนุษย์จริงๆว่ะเหี้ยขอล้างหน้าก่อนละกัน ไอ้ชิดทำไมเพลงจบมันเศร้าจังวะทุกคนทุกคนที่มาที่นี่กลายเป็นปุ๋ยกันหมด โดยเฉพาะห้องนี้เละยิ่งกว่าขี้ ส่วนมึงอะไม่น่าสงสารหรอกไอสัตว์กูแค้นมึงมากกว่า สิ้นสุดสักที เรื่องมันจบแล้วสินะเฮ้ยไหนๆก็กลับบ้านละ ขอเงินที่นี่ไปสักหน่อยก็แล้วกัน เอ้ยภารกิจสำเร็จ <laughs> ไอ้เหี้ย นี่กูคนเดียวจริงๆเหรอวะเนี่ย